เอ็ม เอส ไอ จี เอส เจ็ดสิบห้า Stealth แปด เอส เอฟ ตัวนี้มากับการ์ดจอ RTX สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Max-Q และขนาดจอ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว ในบอดี้ที่หนักแค่ สอง กิโลต้นๆ เท่านั้นเอง โน้ตบุ๊กจากตระกูล Stealth ของทาง เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเน้นกันอยู่แล้วนะครับ ทั้งเรื่องงานประกอบที่ดี น้ำหนักที่ถือว่าเบาใน range ของ Gaming Notebook และก็ประสิทธิภาพที่ไม่แพ้กับ Gaming Notebook ตัวใหญ่ๆเลย ตัวนี้จะเจ๋งแค่ไหน เดี๋ยวไปดูพร้อมกันฮะ เรื่องดีไซน์ของ จี เอส เจ็ดสิบห้า Stealth ตัวนี้มันได้ทั้งสไตล์ดุดันของเกมเมอร์แล้วก็ความหรูหราความภูมิฐานนะครับ เพราะฉะนั้นคุณยกไปตั้งกลางวงมหาลัยหรือว่าที่ทำงานเนี่ยก็เป็นได้ทั้งเครื่องทำงาน เป็นได้ทั้งเครื่องเกมเมอร์เลยนะครับ ดีไซน์หลักๆแล้วเขาจะเน้นวัสดุเป็นอลูมิเนียม ทั้งหมดเลยนะฮะ แต่ว่าวัสดุอลูมิเนียมเนี่ยก็จะทำให้เป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายพอสมควร ตรงกลางนี้โลโก้ เอ็ม เอส ไอ จะมาเป็นสีทองแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นสีแดงเหมือนของ gen ที่แล้ว หรือว่าโน้ตบุ๊ก gaming เอ็ม เอส ไอ รุ่นอื่นๆนะครับ สีทองมีการตัดขอบมาด้วย แล้วก็ตกแต่งเครื่องด้านหน้าตรงพวก hinge แล้วก็บริเวณ touchpad มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่โทนของมันเนี่ยจะออกแนวคล้ายๆกับ Rose Gold พลิกมาดูด้านหน้าบ้างจะเห็นว่าดีไซน์ของเขานั้นสวยงามอลังการจริงๆนะครับ เพราะว่าเขาเป็นโน้ตบุ๊กที่จอ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วทำให้ขนาดของเขานั้นมันจะใหญ่กว่า สิบห้าจุดหก อยู่พอสมควร ตรงนี้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตรคูณ สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร แล้วก็ความหนาที่ประมาณ สิบเก้า มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักโดยรวมเนี่ย สองจุดสองห้า กิโลกรัม ซึ่งก็ถือว่าหนักแต่ว่ายังคงสามารถถือมือเดียวได้ เดี๋ยวก่อนดูสเปคระดับนี้ สองจุดสองห้า โอเคมากละแต่ในเมื่อเขาเป็น gaming notebook นะฮะ ก็คงจะต้องพกอะแดปเตอร์ไปด้วย อะแดปเตอร์ตัวนี้ สองร้อยสามสิบ วัตต์ บวกน้ำหนักไปอีก ศูนย์จุดเก้า กิโลกรัมครับ เรื่องคุณภาพของจอเนี่ย ตัวนี้ resolution ที่ Full เอช ดี เป็น ไอ พี เอส level นะครับ refresh rate ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ เดี๋ยวเรื่องความลื่นเราไปว่าอีกทีหนึ่งนะครับ มาว่าเรื่องสีและมุมมองกันก่อน ตรงนี้อย่างที่เห็นเลยว่าการ reproduction ของสีเนี่ย โดยรวมทำได้โอเคมากๆนะครับ ในฐานะมุมมองของผู้ใช้ทั่วๆไปนะ ไม่ใช่สาย production skin tone ก็โอเคเช่นเดียวกัน การไล่ของเฉดสีก็ถือว่าเนียนนะฮะ ถัดมาดูมุมมองกันบ้างนะครับ อันนี้หมุนด้านข้าง จะเห็นว่ามีการ dim ความสว่างลงไปเล็กน้อยเท่านั้น โดยที่ความสว่างตัวนี้ปรับสูงสุดการใช้งานในสตูดิโอยังคงสามารถทำได้ดีเลยด้วย แต่ว่าถ้าคุณออกไปข้างนอกเจอแสงแดดตกกระทบตรงๆ ก็อาจจะยังทำได้ไม่ค่อยดี แต่โดยรวมเนี่ยจอ gaming ทำได้ระดับนี้โอเคมากแล้วฮะ ในส่วนของ texture หน้าจอเขาเองเนี่ยจะเป็น texture แบบด้านแสงตกกระทบก็จะไม่สะท้อนเท่าไหร่ ด้านล่างของจอจะเห็นโลโก้ เอ็ม เอส ไอ เนี่ยมันเป็นสีดำนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะดูเออเรียบเนียนดีไม่เด่นตาไม่เกะกะสายตาแต่อย่างใดเพราะเวลาเราเล่นเกมเนี่ยมันไม่ควรจะมีอะไรมาเกะกะสายตาอยู่แล้วถูกไหมแขบลงมาด้านล่างจะเห็นว่าปุ่มตรงนี้คือปุ่ม power นะครับอยู่ในตำแหน่งที่ดีผมชอบมากๆ เพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถลั่นไปโดนมันง่ายๆแน่ยกเว้นว่าคุณจะตั้งใจกดปิดจริงๆนะครับช่องตรงนี้จะเห็นว่ามันเหมือนกับลำโพงแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับลำโพงตัวนี้จะอยู่ด้านล่าง ซึ่งลำโพงตัวนี้จะจูนโดย Dynau Audio นะครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ High End หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะฮะในวงการเครื่องเสียง นอกจากนั้นแล้วตัวนี้ DAC ภายในเขารองรับ Hi-Res ด้วย ไหนๆก็พูดกันเรื่องลำโพงแล้วนะครับมาดูหน้าตาของลำโพงกันดีกว่านะฮะตัวนี้มันจะอยู่ด้านล่างนะครับถ้าคุณวางใช้งานบนโต๊ะเนี่ยมันจะมีขายกระดับขึ้นมาเสียงมันจะสะท้อนผ่านโต๊ะขึ้นไป ซึ่งก็เป็นเสียงที่คุณภาพโอเคระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้ดีเท่าโน้ตบุ๊กพวกระดับมัลติมีเดียเลย แต่ก็ดีกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าจะมีข้อติตรงที่ว่าถ้าสมมุติคุณเอามันไปวางบนเตียงเนี่ยก็คือมีผ้าปูที่นอนไปอุดเนี่ยเสียงมันก็จะอู้ๆอย่างแน่นอนเรื่องของคีย์บอร์ดเนี่ยตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดที่ทาง SteelSeries ทำร่วมกับ เอ็ม เอส ไอ นะครับเป็นปุ่มยางเหมือนเดิมแต่ว่าระยะการกดเนี่ยผมชอบมากๆเลยมันจะลึกนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาคุณเล่นเกมเนี่ยมันก็จะไม่ bottom out ง่ายๆ กดตอบสนองยังค่อนข้างไวอยู่พิมพ์ก็ไม่เมื่อยแต่อย่างใดนะครับที่สำคัญเนี่ยไฟ อาร์ จี บี ของเขาเนี่ย จัดมาให้ปรับได้แยกปุ่มครบทุกปุ่มเลยนะครับก็คือเขาจะเป็น per key นั่นเองข้อติของคีย์บอร์ดตัวนี้เลยก็คือปุ่ม เอฟ เอ็น แล้วก็ปรับแสงหน้าจอกับปรับเสียงเนี่ยมันไม่ได้อยู่เหมือนโซนโน้ตบุ๊กทั่วไปอย่างตรงนี้นะครับแต่ว่าคุณจะต้องกด เอฟ เอ็น แล้วก็เนี่ย เอื้อมมาถึงตรงนี้ซึ่งถ้าคุณแบบไม่มือใหญ่ก็คงจะทำไม่ได้นะครับจะต้องกด เอฟ เอ็น แล้วก็ปรับอย่างนี้มากกว่า ซึ่งคนทั่วไปอาจจะไม่เคยชินแต่ถ้าคนใช้โน้ตบุ๊ก เอ็ม เอส ไอ ก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรครับ Trackpad ตัวนี้ก็เป็นสไตล์ของโน้ตบุ๊กสมัยใหม่แล้วนะครับก็คือใหญ่โตมโหฬารนั่นเองนะครับตัวนี้อย่างที่เห็นเลยว่ามันกว้างมากๆนะครับ texture เนี่ยเป็นเหมือน trackpad แก้วเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ลื่นใช้งานได้สบายๆนะครับไม่ว่าจะเป็น gesture หรือว่าการ swipe การ pinch to zoom อะไรต่างๆ ตัวนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆนะฮะมาลอง feeling การกดนะครับตัวนี้การกดมันจะเป็นแบบคลิกนะฮะเพราะฉะนั้นลองดูเวลากดด้านล่างเนี้ยมันจะ ยวบลงไปมากกว่าด้านบนนะครับ การกดจะทำได้สูงสุดประมาณถึงบริเวณนี้นะครับ ถ้าสูงกว่านี้ก็จะกดไม่ค่อยไปแหละต้องใช้แรงมากหน่อย แต่โดยรวมโอเคครับ เรื่องพอร์ตตัวนี้ฝั่งซ้ายจะมี ดี ซี in อาร์ เจ สี่สิบห้า Gigabit LAN ซึ่งตรงนี้จะคุมโดยชิปเซตของทาง Killer E สองพันห้า นะครับ ใครเป็นเกมเมอร์น่าจะถูกใจเลยตรงนี้ ถัดมา ยู เอส บี ตรงนี้เป็น ยู เอส บี สิบ Gigabit นะครับ สีฟ้าช่องอ่าน Micro เอส ดี แล้วก็ สอง ช่องนี้จะเป็นช่องหูฟังไมโครโฟน ซึ่งจะมีการชุบทองมาด้วย เอ็ม เอส ไอ นี้เขาได้ผ่านมาตรฐานรองรับ High Res แล้วด้วยเช่นเดียวกัน ฝั่งขวานะครับก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ ช่อง ยู เอส บี C Thunderbolt สาม นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สิบ กิกะบิตมาให้ สอง ช่องเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี-C แบบ Super Speed นะครับ โดยรวมแล้วโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ให้พอร์ตมารองรับอนาคตยาวไกลแน่ๆ ระบบระบายความร้อนของตัวนี้ถึงแม้จะเป็นตัวบางแต่เขาก็จัดเต็มนะครับ Cooler Boost Trinity ภายในเนี่ยจัดพัดลมมาให้ถึง สาม ตัวนะครับ ช่องอากาศด้านข้างเนี่ยทั้งซ้ายและขวาก็จะมีลายสีดำตัดกับสีทองเพิ่มความพรีเมียมและสวยงาม ซอฟต์แวร์ built-in ที่น่าจะได้ใช้กันเลยก็คือ เอ็ม เอส ไอ Dragon Center ตรงนี้นะครับ เราสามารถดูรายละเอียดดูโหลดของตัว ซี พี ยู อุณหภูมิ จี พี ยู อะไรเท่าไหร่ได้หมดเลยนะครับ Free Memory ก็สามารถทำได้ นี่ เอาเรียกง่ายๆ มันก็คือ Utility ที่สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ โดยรวมมี Battery Master มีการปรับเสียง Voice Boost ได้ แล้วก็นี่สามารถ Connect กับโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ Mobile Center ส่วนอีกอันนึงเลยก็คงจะเป็นนี่เลย เอ็ม เอส ไอ True Color นะครับ เราสามารถเปลี่ยนโหมดได้ ถ้าสมมติคุณอยากจะทำงานแบบภาพที่มันสีเที่ยงตรงเนี่ยอาจจะมาอยู่ในโหมด เอส อาร์ จี บี โหมด Designer โหมด Office Movie Game หรือว่าถ้าอยากจะท่องเว็บเล่นเน็ตตอนกลางคืนแบบปิดไฟแล้วก็จะเปิด Anti Blue นะครับ เพราะว่าภาพมันจะเหลืองขึ้นเห็นไหม ถนอมสายตานั่นเอง สเปคภายในที่ให้มานะครับ ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด แปดเจ็ดห้าศูนย์ เอช หก Core สิบสอง Thread แล้วก็ค่าสัญญาณนาฬิกาสูงสุดที่ สี่พันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของเครื่องขณะนั้นด้วยนะครับ ก็เป็น ซี พี ยู พิมพ์นิยมของ Gaming Notebook นั่นแหละ ถัดมาในส่วนของ Memory นะครับ ตัวนี้ ดี ดี อาร์ โฟร์ สิบหก กิก Dual Channel นะครับ บัส หนึ่งสามสามศูนย์ ก็เป็นบัส สองพันหกร้อย นั่นเองนะครับ แล้วก็ ซี แอล สิบเก้า ส่วน Channel เนี่ยก็ใส่มาให้ สอง Channel เป็นจากทาง Samsung นะครับ ในอนาคตคุณสามารถอัพเพิ่มเติมได้เป็นแถว สิบหก หรือว่า สามสิบสอง กิกนั่นเองนะฮะ ถัดมาส่วนกราฟิกนะครับ ก็มี Intel ยู เอช ดี หกสามศูนย์ แล้วก็การ์ดจอแยกเป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Max-Q นะครับ ตัว Max-Q เนี่ยมันจะไม่ได้แรงเหมือน สองพันเจ็ดสิบ ธรรมดา แต่ว่าเรื่องความร้อนนั้นก็จะปล่อยมาน้อยกว่า แล้วก็เรื่องการบริโภคพลังงานก็จะต่ำกว่าด้วยเช่นกัน เหมาะกับพวก Gaming Notebook ที่บางๆระดับนี้นั่นแหละ อย่างที่เห็นเลยว่าเป็นตัว RAM แปด กิกนะครับ มี shader ที่ สองพันสามร้อยสี่ Unified Unit แล้วก็ Clock ที่ แปดร้อยแปดสิบห้า กับ Boost ที่ หนึ่งหนึ่งแปดห้า กับ Mem หนึ่งพันห้าร้อย แต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูพร้อมกันสำหรับการ test เนี่ยเราเริ่มกันที่ สาม ดี Mark Time Spy Extreme ซึ่งเป็น benchmark ที่โหดที่สุดที่มีนะวันนี้นะครับ ก็คือได้คะแนนที่ สองพันเก้าร้อยสอง Time Spy ธรรมดา หกพันสองร้อยสิบห้า Fire Strike Ultra สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Extreme เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบสอง Fire Strike ธรรมดา หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบสี่ และที่สำคัญ Port Royal หรือว่าการ test Real Time Ray Tracing ของเขาเนี่ยทำได้ที่ สามพันห้าร้อยสาม นะครับ ลองเล่นเกมกันบ้างนะครับ อันนี้ Shadow of Tomb Raider เราเปิด patch ใหม่แล้วนะครับ patch ปัจจุบันก็จะมี ดี เอ็กซ์ อาร์ และ ดี แอล เอส เอส นะครับ ปรับสูงสุดที่ Resolution Full เอช ดี ทำเฟรมไว้ที่ ห้าสิบสอง เฟรมต่อวินาที ถือว่าโอเคมากๆนะครับ ถัดมาที่ Far Cry New Dawn นะครับ อันนี้ Full เอช ดี เหมือนกัน Ultra ได้ที่ เจ็ดสิบเจ็ด เฟรมโดยเฉลี่ย ส่วน Battlefield ห้า เนี่ยก็เป็นเกมที่เปิด ดี เอ็กซ์ อาร์ และ ดี แอล เอส เอส เหมือนกันนะครับ ทำเฟรมไว้ที่ หกสิบห้า ก็ลื่นๆเช่นเดียวกัน ส่วนของการเล่น วี อาร์ เนี่ยก็ทำกราฟอยู่ฝั่งขวามือสุดก็คือ Ready เลยนะครับ แล้วก็ Quality อยู่ที่ Very High คะแนน สิบเอ็ด และเฟรม test รวม หนึ่งหมื่น สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม เพราะฉะนั้นคุณสามารถเล่น วี อาร์ ได้สบายบรือเลย Storage ที่ให้มาเนี่ยมันจะมีอยู่ หนึ่ง ลูกนะครับ ก็คือเป็น NVMe ไม่มี Hard Disk ให้มานะครับ NVMe จากทาง Samsung ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิก เรื่อง speed นี้ก็แน่นอนว่า NVMe ตัวแรงเลย เรื่องอุณหภูมิเวลาเราเล่นเกม Full Load เนี่ยตรงที่แผ่นวางข้อมือของเรา ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ยมันจะอยู่ราว สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศา ในขณะที่ห้องเราเปิดแอร์ ยี่สิบห้า นะครับ โดยรวมก็อาจจะรู้สึกแบบอุ่นๆเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่ทำให้หงุดหงิดแต่อย่างใด ความร้อนจริงๆเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณฝาพับด้านบนตรงนี้เลยนะครับ โดยที่อยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าๆนะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่ร้อนเพราะว่าโน้ตบุ๊ก สิบเจ็ด นิ้วเนี่ยเขามีพื้นที่การระบายความร้อนที่มากอยู่แล้วนะครับ ลองมาดูด้านล่างจะเห็นว่าเนี่ยมันมีช่องสำหรับพัดลมดูดอากาศด้วยเห็นไหมมีพัดลมอยู่ สอง ตัวฝั่งนี้แหละ เอ็ม เอส ไอ จี เอส เจ็ดสิบห้า Stealth ตัวนี้นะครับ ถือว่าทำได้โอเคเลยค่อนข้างจะ balance นะ ทั้งเรื่องประสิทธิภาพที่เล่นเกมได้สบายๆ ปรับสุดได้หมดนะครับ ในขณะที่คุณเปิด Real Time Ray Tracing ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และเรื่องน้ำหนักของเขาเนี่ย สอง กิโลกว่าๆ กับโน้ตบุ๊ก สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่พกพาได้จริง แล้วก็ถือว่าเบาสำหรับหน้าจอขนาดนี้นะครับ ถึงแม้ว่าตัวเขาบางเนี่ยระบบระบายความร้อนก็ไม่ได้กิกก๊อกเลยนะครับ เพราะว่าภายในเนี่ย Cooler Boost Trinity สามารถคุมอุณหภูมิได้อยู่ไม่มีอาการ Thermal Throttle แต่อย่างใด และที่สำคัญเรื่องเสียงพัดลมตัวนี้มันไม่ได้ดังเหมือน เอ็ม เอส ไอ ของ gen ที่แล้ว ก็คือเวลาคุณเล่นเกมอยู่มันไม่ถึงขั้นรำคาญ ไม่ถึงขั้นต้องใส่หูฟังอ่ะถือว่าพัฒนามาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ในส่วนของจอเองก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์อย่างที่รู้กันนะครับ ถ้าคุณเอาไปเล่นพวกเกมที่ต้องการการตอบสนองไวๆ อย่างเช่นพวก ซี เอส จี โอ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็แน่นอนว่าจะได้ประสิทธิภาพที่เหนือกว่าพวก gaming notebook ทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องดีไซน์อื่นตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับเขาเน้นเรื่องความพรีเมียมด้วยจะมีติดอยู่เล็กน้อยเลยก็คือวัสดุของเขาเป็นอลูมิเนียมเนี่ยแล้วมันแบบถ้าคุณมือมีเหงื่อเนี่ยเละฮะเละง่ายมากนะครับ อันนี้ผมแค่เอามือไปจับนิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นรอยนิ้วมือติดแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าสามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ มีข้อติอีกอย่างเลยก็คือเรื่องของตัวจอด้านบนเนี่ยมันออกแบบมาดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เวลาผมโยกๆเนี่ยมันก็อาจจะมียิบยิบตามมือได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ยังคงใจรัก gaming และติดว่าต้องใช้จอที่ใหญ่กว่าจอ สิบห้าจุดหก ทั่วไป แต่ว่ายังต้องการพกด้วยเนี่ยตัวนี้จะเป็นคำตอบให้คุณได้อย่างดีเลย